มาเลือกตัวละครนะ
ก็ได้ได้ครับได้ครับ
แล้วเมาส์กูหายไปไหนแล้ว
เฮ้ยเออหมอหาย
เมาส์หาย
เฮ้ยชิบหาย
เอ้าเมาส์หาย
อ๋อ
อ๋อเลื่อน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 ได้เลื่อนได้
เลือก
อ๋อเอื้อน
เฮ้ย พี่ดู
เฮ้ยมีตัวอะไร
เฮ้ย
ผมซะก่อนผม
บ้างอ่ะ
แล้วตัวกูอยู่ไหนอะ
เป็น เฮ้ยพี่ผมเป็นแมวเลื่อมแมวเลื่อมทองพี่
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเท่
หมานี้ก็
นี่
หลอกเราไม่รู้อะ
คือยูนิคอร์น
เฮ้ยพี่พี่ดูผม
เฮ้ยโดเรมอน
เฮ้ย
โดพี่ตา
โดเรมอน
เฮ้ยผมเอาอันนี้แหละผมเอาอันนี้แหละผมถูกใจว่ะ
อะไรอ่ะยูนิคอร์นก็น่ารักเป็นอะไรดีวะมันน่ารักทุกตัวเลยว่ากูเลือกไม่
น้องน่ารักมาก
ไม่รู้ผมผมเลือกหมา
ถูกเลย
โหโหมันโคตร
ละไม่รู้
อุ้ยตัวหน้า
เท่เลย
หมา
ก็เท่ว่ะ
เฮ้ยตัวนาคน่ารัก
เฮ้ย แรดสาย
เอาอะไร
มีมังกรด้วย
ดำ
เฮ้ยมึงดูเวลาด้วยเวลามันมีเวลา
เฮ้ยเฮ้ย
ชิบหายชิบหายเออเออเ
กูเอาเอาอะไรเอาอะไร
เฮ้ย
อาเอา โดราเอมอน
ว่าเอาอะไร
เอ้ยยูนิคอร์นอะไรดีวะ
กูเอากูเอาเป็ดกูเอาเป็ดกูเอาเป็ดเออไม่ทันละ
ดู
starting
เออเป็ดอะไร
พี่นั่นไม่ใช่เป็ด
ดู ดูฟันตัวกูดี
เอาบ้าเกม
โด
มันเล่นไง
โอ้ยโอ้ย
ราเอ
มันเล่นไง
เออ
มอน
เล่นไงเล่น
โอ้ยเอ้ยอะไรครับ
กูกู กูคือยูนิคอร์น
อะไรครับ
เอ๊ะ
กูยูนิคอร์น
โอ้ยเดี๋ยวนอนนอนมาอะไรฮะเอาเหรอ
เดี๋ยวแล้ว
เอา
เฮ้ยระเบิด
เอาเหรอเอา
หน้าไม้
ไป
เอาหมัด
มาหน้า
ยังโฮ
เอาหมัดมาโอ้ยเบิร์ดเบิร์ด
เฮ้ยระเบิดใครวะ
เอ๊ะ
โอ้ย
โอ้ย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 โดนเข้าด้านหลัง
วันพันวันพันเอ้
ใส่หน้ามันใส่
พี่พี่
ยเอ้ยล่วง
หน้ามันใส่หน้า
พี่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 เข้าด้านหลังผมอะ
เฮ้ย
ขอขอเวลาไปหนึ่งขอเวลาไปหนึ่ง
เข้าด้านหลัง เออเอาไงฮะมาฮะเอ๊ะ
เฮ้ยเอาของมันไปเอาของมาของมาเอาของมาเอา
เฮ้ยเอ้ย
เออ
ของมา
พี่เป็นพี่เป็นเอ้
อย่าเล่นอาวุธอย่าเล่นอาวุธอย่าเล่นอาวุธเออ
ยถีบแม่ง เอ๊ะเอ๊ะ
กูตาย
เฮ้ยสงบ
เอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
ตายไม่ใช่
เอาไอ้
ไอ้กอนไอ้กอนกูหนีอยู่ละ
เอ๊ะ
เทมมี่
เย้เอ๊ะ
เทมมี่เราไม่คุยกับล่างมะม่วง
ไม่เอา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 เฮ้ย
ตัวกูติด
เอ๊ะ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 ถีบแม่งถีบแม่งถีบแม่ง
ติด
อะไรครับพี่
เอา
มาโอ้โหโอ้โห
เออเออ
น็อก
ไอ้
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อ่าโดน
เมื่อกี้พี่
มานี่ไปไหนไปไหน
ไป
พี่อุ้มสรรเสริญเทมมี่
ไปกู ไปกู
อย่าทะเลาะกันได้
เฮ้ย
ไปกู
อ๋อเหือ
ไปฮะไปฮะ
อย่าทะเลาะกัน
ทำไมฮะ
อย่าทะเลาะกันอย่า
ทำไมทำไม
เฮ้ยเดี๋ยว
ทะเลาะกันโอ๊ย
ทำไมฮะทำไม
เอาตายเหรอ
ทำไรทำไรทำไร
เฮ้ยเฮ้ย ยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตาย
ลงไปลงไปลงไป
เอาโดนต่อยตาย
เฮ้ย
ยังไม่ตาย
ทำไรพี่ไอ้
ยังไม่ตายไอ้
อ่ะ
เทมมี่
ตัวอ่อน พี่
เราไปคุยกับล่างมะม่วง
พี่พี่ผมขอโทษพี่ขอโทษอ่า อ่าตาย โอ้ผมตายเลย
โดนหมัดเมื่อกี้หมัดทีเดียวน็อกเลยอ่ะ
อุ้ยมันไม่มี
เอาตายเลยเหรอ
ตาย
อมยิ้มแล้วกูเอาอะไรมาเนี่ยกูไปกันละ
เฮ้ย
พี่พี่พี่ไม้เป็นบอลไม้เป็นบอล
เฮ้ย อย่าได้อาวุธอะ
เก็บไงวะเก็บไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยแสงอะไร
เออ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 
อะไร
ฟันฟัน
ฟาด
อะไร
ฟาด
อุ้ยอ๋อ
พี่พี่พี่ถือพี่ถือมาดีๆนี่หน่อย
ถือไว้ขู่ไว้
อย่าเท่ถือโคตรเท่เลยอ่ะเหมือนซามูไรอ่ะ
ไอ้นี่มาดีกว่า
ไอ้โคตรเหมือนซามูไรเลยไอ้ฟาดฟาดเจาะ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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่นะนี่นะนี่นะ
เจาะเจาะเฮ้
แม่เรียกกลับบ้านไม่
ไม่โดน
โคตร
ไม่โดน
กลับฮะไม่ยอมกลับฮะไม่ยอมกลับ
น่ารักอ่ะ
อะไรเนี่ย
แม่เรียกกลับบ้านไม่ยอมกลับฮะม่อนมึงอะมึงอะเออเออ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยบอกมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยชาเขียวชาเขียวชาเขียวบีบชาเขียว
เอ้ย เออเออเออ
แม่ แม่เรียกกลับบ้านแม่เรียกแม่เรียกกลับบ้านแม่เรียกกลับบ้านแม่เรียกกลับบ้าน
แม่เล็ก เออเออเออ
ตายไม่ได้นี่
แม่เรียกกลับบ้านแม่เรียกกลับบ้าน
มีคน
เฮ้ยเขาได้หนึ่งแต้มอ่ะเอ้ยเขาได้มาหนึ่งโมงแล้ว
แม่เรียกกลับบ้าน
ได้หนึ่งแต้มเหรอเฮ้ยเฮ้ยลุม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 ดิลุมดิ
ไม่ได้ละ เอาดิเอาดิเอาดิ
เอ้ยไม่ได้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 มาดิ
ลุมดิลุมดิลุมดิเนี่ยลุมดิฮะฮะฮะ
มาดิมา ก็มาดิมาดิ
ว่าไงฮะจะต่อยกับโดราเอมอนเหรอหันหน้ายังไงวะเชี่ย
มาดิ
นี่แน่แน่
อ้อย
มาดิ
อ้อยหน้าหัน
ไอ้มอนทีนึง
โดนลูกหลง
พี่โดราเอมอนหน้าหัก
ได้ไหม
เฮ้ยเอ้ยอ้า
ก็ถือได้ไหม
ยิ่งไงนี่
อุ้ยไม่ไม่ได้แต่นิด
เฮ้ย
พี่
ไปไหนพี่
เออ
เฮ้ย
ไปไหนไปไหนพี่ไปไหน
อุ้ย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 ไอ้ก้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วง
มีปืนนะ
อ
เอือ
ไปคุยกับลามะม่วง
โอ้ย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 ไม้ไม้ตี
เออ
เอาแล้วยังไงยังไงไ
ยิงเหรอ
คุยกับ
ม้เทนนิส
โอ้
ลามะม่วง
เทนนิส
จะพูดกับหน้าไม้เหรอจะพูดหน้าไม้โอ้ยยิงไม่โดน
แบดมินตัน
โอ้
เออ
เก่านะแบดมินตันเก่า
ยโอ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ดังปุ๊บ
เอ้ยเอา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 เหวี่ยงไม่โดนเฉย
ลงไปเลย
อะไรฮะ
หมุนหมุนตัวเอ้ยโอ้ย
หมัดก็ได้ว่า หมามาไม่ต้องหน้าไม้ไม่ต้องเอามามา
หมุนตัวหมุนตัวหมุนตัว
แบดมินตันเก่า
ต่อยต่อย
นัก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปไหนวันนี้วันนี้พี่ไปไหน
แบดมินตันมาว่ะ
โอ้ยสะบัด
อืม
ตรงไหนเมื่อกี้นะ
จับจับก่อน
เฮ้ยลาบ
ก่อนก่อน
มา
ปืน
ลง
เฮ้ยปืน
ก่อน
ไปด้วยกันเถอะ
ปืนปืน
ปืน
ปืนปืน
ปืน
อ๋อ
ปืนปืน
ปืนปืน
ปืน
เอาละนะก่อน
เฮ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้โห
โอ้โห
ปืนก่อนก่อนปืนก่อน
พี่ต้องลงไป
เอือ
โอ้ย
อ่า
เอ้ยขึ้นมาขึ้นมา
ไปนะ
เฮ้ยไม่ตายไม่ตาย
ขึ้นมาทันอยู่ขึ้นมาทันอยู่ไอ้ก่อนปืนก่อนยิงเลย
ไม่ตาย
ปืนปืนฉีดน้ำปืนฉีดน้ำ อุ้ยฉีดน้ำแข็ง
ไปซะ
แข็งเลยว่ะ
ปืนน้ำแข็ง
ไปซะโอ้ย
เฮ้ย item โกง item โกงแย่แย่กรรมการกรรมการห้ามไว้
อุ้ย item เออเออเออแยกแยกก่อนครับแยกก่อนครับ
โคตรโกง
กรรมการ
ไปซะ ไปซะ
ถือว่าฟาวไหมครับ
กรรมการครับ
โอ้โหแม่งโคตร
กรรมการถือว่า
ผมขอ
โกงอ่ะ
ฟาวไหมครับ
ยกมือครับกรรมการนะ item โกงครับ
โกงจัด ไปไป
item แม่งโกงจัด
เออ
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 เรียบร้อย แห้งจี่แห้งจี่
โคตรโกงเลยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาโอเค
อ่า
อ่า ไม่ได้
โคตรโกงเลย
อะไรวะ
อ๋อใครถึงสามมงกุฎคนคนนั้นชนะเหรอ
โอ้โหมงกุฎอีกแล้วเหรอ
โกงสุด
จะขาดเหรอพี่จะขาดเหรอพี่โอ้ยจุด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 ลง
อุ้ย
มันเก็บ
จุดลง
มานี่เลย
อ๋อไอเทมเท
ลงลงลง
มาขุดทอง
ม
ฮะพี่ว่าไง
โอ้ย
ว้ายอ้า
อะไรวะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นโอ้ย อ่าเอาตาย
หน้าแหกเลยเมื่อกี้
เออเออเบน
อุ้ย
โอ้ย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 
เบน
ปืนปืน
ดังบ้องเลยเมื่อกี้ดังบ้องเลย
เฮ้ยปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะปืนอะไรอ่ะโอ้
บ้อง
สปาวพีคสปาวพีค
โห
โอ้โห
บาดที
ตายเลย
โอ้ยตาย
เอ้าตายเลยเหรอ
มัน
โอ้โหโคตรแรง คือเมื่อกี้ผมปัดร่วงอะเมื่อกี้
แรง
เรียกได้ว่าบ้อง
มันปัดร่วง เฮ้ยปืนปืนปืนเอามาดิ
ปืนปืนกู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 
ไม่ไม่ปืนผมปืนปืน
เดี๋ยว
ผม
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยมันล็อกคอกูดิปืนกูปืนอ้าวอันนี้อะไร
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยปล่อยผม
เอาดิก็ได้
ไรเดอร์คิก
ไปไหน
โอ๊ยทำไมกูตายวะ
อืม
โดนบูลลี่
เออ
กูโดนบูลลี
ไปไหน่
อุ้ย
เออ
โคตรเจ็บ
โอ้ยโอ้ยโคตรแรง
ปืนช็อตไฟฟ้า ปืนช็อตไฟฟ้าเอ้ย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 
เอ้ยไปไหนอะ
แรงจัด
มีพวก
ปืนช็อตไฟฟ้า
พี่พี่
เฮ้ย
เออ
บอล
ใคร
ปัดไม่โดน
ก้อนกาบันก้อน
พี่บอลจะต้อง
ปืนช็อตไฟฟ้าเอ้ยลบลบ
พี่บอลจะต้องจัดการ
เอ้ยปัด
ปืนช็อตไฟฟ้า
มัน
ก้อน
เอ้ยปัดไม่โดนจริง
กาบันก้อน
ยิงไม่โดนวะ
มันขี้โกงมันขี้โกง
เฮ้ย
พี่บอลจัดการมันจะ
อุ้ย ปืนช็อตไฟฟ้า
เออ
เออ อะไรวะไอเทมขี้โกงยี่เป่ง
โหดจริงไอ้เทพมันโหด
เชี่ยมันโคตรแรง
ไอ้เทมยังไม่ได้ซ้ำ
ยังไม่ได้
อันอันนี้ไม่ใช่ปืน
มงกุฎเลย
ยังไม่ได้สักมงเลยตอนนี้
โคตรโหดเลย
เอ้ย
ขอปืนไม่ได้เหรอฮะไม่
ยังไม่ปืน
ก่อนก่อนเอาปืนไปเดี๋ยวเอานี่เอง
ต้องปืน
มันเล่นยังไงอะ
โอเคปะ
แต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องมาปัดพี่พี่ไม่ต้องปัดพี่พี่พี่
มันเล่นยังไง ไอ้ไอ้นี่แน่นี่แน่นี่แน่อ้า
ก่อนก่อน
โอ้ ย เอ้ยแต่
พี่ผมช็อตตัวเองโอ๊ยโอ๊ยพี่ผมช็อตตัวเองผมช็อตตัวเอง
ยังไม่ตายยังไม่ตาย
ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยอุ้ย
โอ๊ยอ้ายใจ
อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน
จ้าทำไมต้องต่อยกูด้วย
เบน
เอ๊ะ
นี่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 จุกก่อนจุกก่อนมัน
มานี่
โอ้ยเตะไม่โดน
น่ากลัว มันเอาอะไรมามันเอาอะไรมาอีกแล้วมันเอาอะไรมาเลย
เอ๊ะ
เฮ้ยปืนน้ำแข็ง
เอ๊ะ นี่แน่ นี่แน่
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ปืนน้ำแข็ง
นี่แน่ นี่แน่
อ่า
ไอ้อย่า
ไม่ไอเทม
ปืนน้ำแข็ง
พึ่งอ่า
โคตรโกง
ตายเบย
เทมมึงเป็นโดเรมอน
เอาละ
สับเมื่อไหร่กันเล่าไอ
มึงก็เอาของมาดิ
อาวุธ
้จ้าเอาไปโดน
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าจ้าอาจารย์จ้าเอออ๋อ
ไอ้เทมไม่ขี้โกง
โดเรมอน
ตายแล้วอ๋อตายแล้วอ๋อตายแล้วตายแล้ว
อ้าวอันนี้อันนี้ไปกี่คนนี่
ตายจริงนะ
สองคนนั่นแหละ
สับเมื่อไหร่กันเล่า
เฮ้ยมันยังไม่ตายมันยังไม่ตาย
เฮ้ย
เฮ้ยจ้าจ้าอ้าวไม่โดนว้า
ตาย
เออตายจริงแล้วนะพี่ตายจริงพี่ผมไม่ได้สักมงเลยขอมงหนึ่งดิขอมงหนึ่งนะนะนะขอมงหนึ่ง
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ เฮ้ย มันไม่มีการขอกันมันจะต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์
เอ้า ปืนปีมาดูแล้ว
อย่างนั้นเองสินะอ้า
เราจะต้องเฮ้ยเฮ้ยมันได้ของอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันได้ของ
อ้
ของ
โหดมันได้ของโหด
ผมไม่มีอาวุธผมไม่มีอาวุธ
า อ้า เอาไม่โดนเลยอ้า
ผมไม่มีอาวุธ หลบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันยิงมันยิงได้
หลบก่อน
อ้า เฮ้ย
เออ
อาจารย์
โอ้โหยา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 
อ้า
แหล
ผมไม่มีอาวุธ
กูตายอีกแล้ว
อ้า
โอ้โหเอ้ย
ไอ้
ยายายา
อ่ะกูยังไม่ตายหรอก
ไอ้พวกเด็กเป็ดเอ้ย ขอมงหนึ่งก็ไม่ได้
ค่อยๆคุยกัน
โอ้ย ยังแต่แต่
ไอ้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 แข็งแข็งไอ้แข็ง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 
นี่แน่ นี่แน่
โอ้ยเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น
ขอมงหนึ่งก็ไม่ได้
เออ
ขอมงหนึ่งก็ไม่
ตาย
เออ
ให้ ยังไม่ตายสินะแกละเอ้ยใจใจ
คือไม่ได้
ยังไม่ตายสินะยังไม่ตายสินะยังไม่
มองจริงแล้ว
ตายสินะยังไม่ตายสินะตายได้หรือยัง
เฮ้ยเออ
ฮะ
ตายแล้ว
ฮะ
กูยังไม่ตายเมื่อกี้มึงมาฆ่ากูทำไมฆ่ากูเนี่ย
ยังไม่ตายสินะไอ้อ้าว
ตายแล้วแหละ
ตีตีที่นอนไม่ได้
ไอ้
เอ้ยมันยังไม่
จ้าจ้าจ้า
ฉันรอนายเท
ตายมันยังไม่
จ้าอ้าวเฮ้ยเฮ้ยอะไรกันโหดร้ายแค่หันหลังเพียงแป๊บเดียว
มมี่
วิ่งกระป๋องอะไรกระป๋องอะไร
เฮ้ยเอ้
เอ้ยจะบอกอะไรอ่ะ
ย
ไอเทมมันได้หนึ่งมงแล้วว่ะ
วู้
เอาเรื่องจัดๆอะนะ
ดีแม่งโกงจัด
ไอ้
กระป๋อง
เลยอ่ะอันเนี้ยมั่ว
ใจใจใจ
ขอร้องหน่อยดิ
เนี่ยเฮ้ย
ใจ
เฮ้ยไม่ไม่พี่พี่โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
มีอะไรอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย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 พี่พี่พี่มานี่อ้าว
ร้อนแรงร้อนแรง
โอ้โหโอ้ย
เอ้ย
ร้อนแรง
เฮ้ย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 กระบอกไฟเฮ้ย
ร้อนร้อนแรง
เออเออ
ไม่ไม่ไม่
เออ
เอาเจ้าเจ้าเจ้า
ไม่ มึงอย่ามาล้อแรงฆ่ากูบอลไปไกลเลย
โอ้ย เฮ้ยมันหยิบยากอะเนี่ยโอ้ยเดี๋ยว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 
เดี๋ยว มาต่อยเดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปโกรธใครมาวะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ
กูคือยูนิคอร์น
เอ้ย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 
กูคือยูนิคอร์น
เอ้ย
กูขึ้นไม่ได้กูขึ้นไม่ได้
เมื่อกี้ผี
กูคือ
ผี
กูขึ้นไม่ได้
โดราเอมอนพี่
เคย
ขึ้นได้
โดราเอมอนเอ้ยอ่าตาย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูเป็นบูสลี
เฮ้ยหน้าไม้หน้าไม้
หมาบูสลี
ไหนพี่บุรีเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
เอาละ เฮ้ย เฮ้ยกระบอกของท่านกระบอกท่านเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาว่ะ โอ้จอจอจอ What the fuck
โอ้ยแน่สับหน้ามึง
เออ โอ้บุรีบุรีแม่งโคตรเท่
ฉันตายแล้วเอ้ยใครยังไม่ตายใครยังไม่ตายเนียนอ่ะ
แกแกตาย
ข้างล่างเปล่าเบน
ไม่ไม่พี่มอนพี่มอนจับพี่มอนโยนลงไปพี่
นี่ไงนี่ บูสลีอ่ะจ้า
จอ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 
เฮ้ยหยิบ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 นี่ไอ้ฉัน
กูเหนื่อย
เออเออเออ
ยืนมองอยู่
ลีบูสลีไปบูสลี
เออเออ
ตายซะเถอะ
พี่เขาจะขึ้นมาได้พี่
มีความพยายาม
เบน
นี่แหละ
เอาเอาเอา
คนเราอะ
โอ้ยโอ้ยย
เอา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 คดีพลิก
กยกไงเอายกไงวะ
คดีพลิก
อาวุธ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 
เอ้ยจะตายแล้ว
พี่เห็นโดราเอมอนป่ะเห็นโดราเอมอนไหมพี่
เฮ้ยหยิบอาวุธไม่ได้อะ หยิบอาวุธไม่ได้
คอหักอ่ะมาลงอยู่กับผมด้วยอยู่กับผมด้วยเอ
เอ้ยเอ้า
อ
ตาย
อ้าว
โคตรพลิก
ชนะ
เออแพ้
ก่อนได้ผมปวดเฉย
ทำไมมันพลิกจังวะ
ไม่ยอมหรอก มา
เอาเอาเอา
มันเอาผีก็ได้เหรอ
จะเกมจบแต่คนไม่จบอ่ะเอามาดิ
สวัสดีครับไอ้ไอ้กูอยู่เฉยๆของกู
เกมจบแต่คนไม่จบอ่ะไปไหนครับ
เฮ้ย
โอ๊ย
มา
เกมจบแต่คนไม่จบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่พี่อย่าทำผมเอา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 
ใส่ข้ามกัน โ
เออ
สัตว์เอ้ย เฮ้ยเลือด
เป็นรอบด้าเลยวะรอบด้าเลย
เลือดร้อนชิบหายเลยพี่ถึงมันจะเป็นเกมที่มีความโหดร้ายแต่ผมไม่ได้สัมผัสถึงความรุนแรงในเกมนี้เลยเลยพี่
เออ
มันดูแบบ
บันเทิงจัดจัด
อิอะอินี่แหละ
รอบนี้จะเป็นอะไรดีนะเป็นเหมือนเดิมมันแหละ
ไอ้
เอ้ย
ผมอยากเป็น
อยากเป็นน้องเป็ดจัง
โดราเอมอน
ตัวเดิมเลย
โดราเอมอน
เอาเนี่ยแหละกูชอบมันกูชอบฟันหน้ามันดีกูเลือกไม่ทันหรอก
ผมจะเป็นโดราเอมอน
เฮ้ยเป็ดดีว่ะ
ไอ้เชี่ยไอ้พี่มอนเกาตูด
เรือดำน้ำ
เฮ้ย ร้อนแรงนี่มันของร้อนแรงนี่หว่ากินใครตกน้ำไปแล้ววะ
โอ้
เฮ้ยจ้าอ้าว
เพิ่งเริ่มเกมใครใคร
วิว
อะไรวะ
เฮ้ย
โดดน้ำไปแล้ว
อะไรอะไรไป
จ้าอ้าว
เออเสียไม่
ไปลงน้ำม่อน
เอ้ย
โดนอ่ะ
ไปลงน้ำ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปลงน้ำ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไปกับน้ำเลย
เอ้ยไอ้จ้าเอ้ย
แต่ว่าฉันยังไม่ตายนะอ่
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรขึ้นมา
า
ไอ้ช่วยด้วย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 
ขึ้น ปีน
บัดดี้ฉันกลับมาแล้ว
ปีนขึ้นมาลูกปีนขึ้นมา
ไป
เออแหละฮู้ไปแล้ว
ปีนขึ้นมา ปีนขึ้นมาลูกดีมาก
เนียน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 
อุ้ยอะไรอ่ะอะไรอ่ะนี่คืออะไรอุ้ย
เฮ้ยมานี่มานี่มานี่
อุ้ยเอ้า
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยขึ้น
What the hell in the world
เออ
Rider Kick
หมายนี้มันใช้ไงเนี่ย ฮะ
Rider Kick เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ว่าไง
มึงจะ
เฮ้ยมึงรู้จักบุหรี่เปล่าโอ้จ้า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 
ว่าไง
บูทลีส
ว่าไงเบน
Come on come on
ตำนานแห่งบูทลีอีกแล้วเหรอว่าหนูไปไกลๆก่อนกูมองไม่ได้
ตัวลายบอลบุหรี่ไอ้เวนเอ้ยไอ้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 กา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 โอ้ย
ขอบคุณที่ต่อยกูขึ้นมา
เบน
อ่ะ
เจ็บเจ็บ
เอ้ยเอ้าเอ้าแม่งลากแคนดี้ลงไปเฉย
มา
อ่ะ
ขอไป
มานี่
อย่านะ
ไกลๆก่อนนะ
ไปไหน
อย่านะ
ข้าได้ไม้
อย่านะ
ไม้ดูดมาแล้วไหน
เฮ้ยเจ็บ เอ๊ะเอ๊ะ
จะขอดูดหน่อย
ทำไมคลื่นมันแรงจังวะ
เอ๊ะ
จิ้มหน่อย
ทำไมดูคลื่นมันเริ่มลึกขึ้นวะ
เอ๊ะ ไม่ไม่ไม่
เออ
black flip
น้ำมันเริ่มมัน เริ่ม
จิ้มหน่อย
black flip
ท่วมอ่ะ
เดี๋ยว
เฮ้ยพวกมัน
เออ
กูจะ
ทำอะไรกันเนี่ย
ขอจิ้มหน่อย
ยิงลิง
black flip
ยิงลงน้ำ
กูจะ
เฮ้ยเฮ้ยน้ำ
อุ้ย
black flip เอ้
เฮ้ยน้ำขึ้น
น้ำท่วม
ยเจ๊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 
น้ำท่วม
ขึ้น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 
มึงอย่ามาก่อกูดิไอ
อ่าจ้า
พี่
เดียวไปไกลๆ
จ้าจ้า
พี่
เลย
จ้าจ้าไปแล้ว
พี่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 ผมกลัวตายพี่
อ่า
เออเออ
เรารอด
มึงเนี่ยจะตายกับกูแล้วกูไปแล้วเออลาก่อนนะ
พี่ แอะแอะแอะผมรอด
ไปแล้ว
จบสิ้นกูเจ
อ้าวพี่บอล
ว่าไงเทมมี่
เฮ็ดหยังวันนั้นน่ะเฮ็ดหยังอ่ะสู
ฉันเป็นอมตะแล้วเทมมี่ตอนเนี้ย
จริงป่ะ
นายทำอะไรฉันไม่ได้เลยนะ
เดือดวัด ไอ้
ผมว่า
นายทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
ไปตี
ผมว่าอยู่ที่สูงกว่าไว้พี่ผมว่าอยู่ที่สูงกว่า
ไปตีแล้ว
ข้าเกลียดท่าน
เจ้าแพ้แล้วอนาคินเพราะข้าอยู่ที่สูงกว่า
ขึ้นไป น้ำมาน้ำมา
ขึ้นไปขึ้นไป
เจ้าแพ้แล้วตายซะ
ขึ้น
เฮ้ย
มา
เอ้
เออ ชนะแล้ว
ย
ตามท่วม
ฉันชนะ เฮ้ยกูชนะแล้วทีดิเออโอเคขอบคุณมากเหนื่อยแล้วเนี่ยก่อนแขนจะเป็นตะคริวแล้ว
โอเคผม
กูว่าด่านนี้ไม่ต้องตีกันนะกูหาที่ที่ขึ้นดีกว่าไปละ
ไปแล้ว
วู้
ว้า
อ้าย
ใจเย็นเดี๋ยว
ใครล่วงไปแล้ววะ
ไอเอ็มไอเอ็มตามกูมาทำไมเนี่ย
เออ เออเออพี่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 ผมจะช่วยพี่ไงผมจะช่วยพี่ผมรักพี่อะ
โอนมึงอย่าไปจับกูมึงอย่าไปจับกูมึงอย่าไปจับ
พอจับได้พี่พี่พี่ก็จะจับ
มึงไปไกลๆ
เอ๊ะ
เลยเดี๋ยว
เลย
นี่คืออะไรอ่ะ
อีกที
เอ๊ะ
ขึ้นดิขึ้นขึ้น
เอาทุกคนไปไหนหมดแล้วอ่ะทุกคนวิ่งขึ้นหมดแล้วอ่ะ
ขึ้น ขึ้น โอ้ยมันจมอีกไอ้ยา
พี่
โอ้ย
ไอ้ไอ้เด็ก
เอาไป เอาไปเอาไป
ลงมาทีด้วย
ไอ้ไอ้เจ๊
ลงมากับกูด้วยแหละฮะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะว่ายน้ำไม่เป็นหนูว่ายน้ำไม่เป็น
ขึ้นขึ้นก่อน
อ้า มันขึ้นไงเนี่ย
เออ
ไอ้
ขึ้นไม่เป็นอ่ะ
เออ
จระเข้มัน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 
อ่ะ พี่พี่อย่าอย่าอย่าไปจับขาผมผมจะไปแล้วผมจะไปล่าฝันผมจะไปล่าฝันพี่อย่ามา
จมน้ำไปเอาอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันไม่เกาะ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 
พอ ความฝันของผมน่ะมันคือไอ้เชี่ยระเบิดไข่วะเนี่ยอ๋อโหพี่ผมจมน้ำไปกี่รอบพี่นับดูดิ
มาเอาใหม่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 รอบนี้
หรือว่าหรือว่า
จมน้ำหลายรอบแล้ว
อ้าวเอาเอาเออเดี๋ยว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 
เฮ้ยปืนน้ำแข็งปืนน้ำแข็ง
อ้าวขึ้น
ลงแข่งมาแล้วอ่ะ
ปืนน้ำแข็ง
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหนูอยากขึ้นหนูอยากขึ้นเว้ยหนูอยาก
หยิบดิ หยิบ
เย
ขึ้นขึ้น้
หยิบ หยิบเออเอาอีกไม่ไปแล้วอาวุธฉัน
อยู่ด้วยกันวะ อยู่ด้วยกันวะ
อ่าหนูห้นูจมน้ำหนูจมน้ำหนูจมน้ำ
เฮ
เออแข็งเออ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 
อ่าผมตาย
ลงไปก่อนข้างในอ่ะอุ่นดีนะ
เอ้ยเอ้ยอย่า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 เอาจุดจุดจุดเอ้ยเฮ้ย
อ่า
โอ้โอ้
โอ้ย
เรียบร้อยแตกสอง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย แตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แตกพายเอ้ยไอ้ก่อนได้วะ
ไม่จบเลยเหรอ
เอาได้มงเฉย
เหี้ย
ตายเลยเหรอ
จรวดมาจากไหนไม่รู้
ปืนปืนปืน
เย้
ปืนมา
อ้าวไม่โดน
ปืนมา
เฮ้ยอะไรอะไรไม่ให้เว้ยเอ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 ้ย
ปืนมา อะไรครับ
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
จ้า
เอือ
นี่แน่ไรเดอร์คิกเออ
อี
โอ้ย
ไปแล้ว
ไม่ไม่ไม่ฉันยังไม่จบ
วู้ backflip
เฮ้ยจรวดจรวดมาทุกคนจรวดมาจรวดมา
backflip
ผม
backflip
จรวดมา
ไปละไปละ
backflip วู้ backflip
ใครแบบ
เฮ้ยพี่รู้จักว่า black เออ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 
เออ
จรวดมันขี่ได้หรือเปล่าอยากรู้
นี่ไง
ไปพี่ลงไปเถอะ
อย่าอย่าปล่อยปล่อยกูปล่อยกูปล่อยกูอ่าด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 า
จรวดมา นี่แน่
โอ้ยพี่คนแย่
อ่าอ่าซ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 า
อ๋อช็อตช็อตช็อตอีกเหรอโอ้ย ไม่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 
ปล่อยกู
จะไม่ตาย
ปล่อยกูปล่อยกู
มาแล้ว นี่แน่
พี่อย่ามาตามยิงดิวะ
เอ้ย
นี่แน่ นี่แน่
พี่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 อ่า
นี่แน่
อ่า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  พี่บอลช่วยด้วยอ่า
โคตรทรมานเลย
พี่ตายแล้ว
อ่าโอ้ my god ช่วยผมด้วยพี่บอลอ่าโดนใบพัดเรือตาย
ปวดท้อง
พี่เป็นแม่ง โคตรเชี่ยเลยพี่ ปืนช็อตเหรอปืน
โอ้ย
จรวดจรวดมา
ช็อตเหรอ ปืน
โอ้
ได้
ช็อตเหรอ
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยมันบันเทิงอย่างนี้นี่เองใช่ไหมปืนช็อตเนี่ย
โอ้จรวด จรวดโอ้ยโดนช็อต
โคตร
ปืนช็อตเหรอเออ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยจรวดจรวด
เออ
จรวดจรวดจรวด
ไปไหนไป
เฮ้ย
เออเออ
โอ้
เออ นี่แน่ นี่แน่
เทมมี่เทมมี่เราคุยก่อนเทมมี่มา
นี่แน่ นี่แน่
ปืนก่อน
นี่แหละพี่นะ
นี่แน่ ไปแล้วเวเลย
เจอกันเมื่อเมื่อโลกกานะเทมมี่
เจอกันชาติหน้าไอเวเลย
ไอ้เทพ
ไอ้จะไม่ได้พี่เอ้ย
ไม่โดนไม่โดนหรอก
อ้
เอ้ย
ปีแล้วปีแล้ว
า
ยิง
ไปแล้ว
ปีแล้ว
นี่แน่อ่า โอ๊ยโดนตัวเองอ๋ออ๋อเช็ดอ๋อไปกัน
อะไรนะเว้ยก็ไม่ได้
มาดิมาดิมาดิมอน
แต่ก็แต่ก็ถูกกับมะม่วง
sniper
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
sniper
โอ้ย
เออ sniper เฮ้ยอาจารย์อาจารย์
มาโดนกู
เฮ้ยไอ้นี่แน่นี่นะนี่นะยังไงฮะยังไงฮะยังไงโบโบบักโบ
นี่แน่นี่แน่
ปืน
บักโบ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้
คุยกับ
บักโบ
ยโอ้ยโอ้ย
ร่าง
บักโบ
สั่นยิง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 เลย
อ่ะ อ่ะไป ฉันจะต้องเป็นที่หนึ่ง
พี่แต่อย่าแพ้นะ
ให้ได้ใครวะน่ะ
อย่าแพ้
ไอ้พี่อ้าว
นี่แหละนี่แหละ
ไม่ชอบขี้โกงฮะทำไมชอบแกล้งเด็กอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิมาดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันมันขึ้นสูงกว่ามันขึ้นสูงกว่าขึ้นสูงกูว่า
อ่ะ ปล่อยหนู ปล่อยหน ไม่ไม่ไม่
ไม่ได้ไม่ได้
อ้ามาลงกับผม
ไม่เอา
อ้า ลอยคอ
ไปแล้ว
ไม่
เย้ จระเข้ชนะเว้ย
หายใจไม่ออกอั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 กตาย
เกมจบคนไม่จบ
เอ้ย คนเก่งกันนักน่าจะอยู่ข้างบนนะมาเครื่องบินลำนี้มันต้องเป็น
ว่ะ
เฮ้ย
ของฉันเท่านั้นเข้าใจไหม
ไปไหนพี่มานี่พี่วะ
ไอ้ก้อนไอ้ก้อนจะจอจอ
พี่พี่มอนพี่มอนอย่าเพิ่งพี่มอนอย่าเพิ่งพี่มอนอย่าเพิ่งผมผมผมไม่
พี่ชนะบอก
มึงมาต่อยกู
ว่างผมไม่ว่างผมไม่ว่างพี่ผมไม่ว่าง
ไปไหนไปไหนเอาไปพี่บัดมา
พี่มอนไม่
แล้วกูหนีก่อนกูก่อน
ไม่ ไม่
เดี๋ยว
เออ
เอามาดิ
เฮ้ยน่ากลัวเฮ้ย
เอ๊ะ เอ๊ะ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 
เฮ้ยโอ้เครื่องบินมันดูสั่นๆนะ
เอ๊ะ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 ไอ้
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่
อะไรวะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ไอ้ใหญ่ใหญ่เอ๊ะเอ๊ะ
ยังไม่ตายเหรอ
ลบ
เอ๊ะนี่โขกโขกโขก
ลบ
โอ้ย
แม่งเลยนี่แน่นี่แน่
เครื่องบินเป็นน้ำแข็งทุกคนเครื่องบินเป็นน้ำแข็ง
อุ้ยมีน้ำแข็งด้วยเหรอ
เอ้ย
เครื่องบินเป็นน้ำแข็ง
เอ้
เฮ้ยอ้วนมึงตามกูทำไม
เออ
ย
เหรอ
โอ้โห
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เทมมี่
เอ้ย
ไอ้โอ้ยน่ากลัว
เอ้ย
มีของ
เออ
เอ้ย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 
นี่แน่โอ้ยโอ้ย
เอ้ยเอ้ย
จุจุจุอุ้ยเหลือเหลือสองคนเหรอเหลือสองคนเหรอ
ไปไหนแล้ววะไหนละ สองคนเลยพี่สองคนสองคนเลยพี่เอ้ย
จูจูจู
เอ้ย
แค่เดินไปชนก็ตายแล้วอ่ะพวกเนี้ยโคตรอันตราย
เอ้ย เอ้ย
อุ้ยอุ้ย
เอ้ย
อุ้ยแข็ง
เย้ เอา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 เฮ้ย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 พระเจ้าช่วยเดี๋ยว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 
แล้ว
ลาก่อนเดม
Let it go Let it go
นี่แน่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ลื่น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 
Let it go
ลื่นลื่น
Let it go Let it go วิ ชนะเย
เครื่องบินลื่นจัด้
เออ
เอ้ย
เฮ้ย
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 มีกระดาษพลาด
ของผมของผมของผม
ไม่โดนทั่วนาย
ไอ้
ไรเดอร์คิก
เอ้ย
เฮ้ยตัวนี้มันได้อีกแล้ว
ไอ้
อุ้ยมันได้ของโหดอ่ะ
เออ
โอ้โห
เอ้
เห็นวะ
เออปิวเลย
ด่านเนี้ยของผมด่านเนี้ยของผมพี่ด่านเนี้ยของผมโอ้
ดิจิตอล
นี่แน่นี่แน่ของมึงเหรอ
ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยพี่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 ใจเย็นพี่ใจเย็น
ของมึงเหรอ
เฮ้ยพี่อย่าทำอะไรอะทำอะไรอะ backflip backflip
เฮ้ย นี่อ่ะ
พี่พี่ backflip
อุ้ย
เอ้ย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  ไอ้นะ
เดี๋ยวคืนนี้เออเนี่ย
นี่ไอ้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 โอ้ย
เออเออเออ backflip ไงล่ะ backflip อะ
นี่กูกัน
อันนี้เทมมี่มัน
backflip ไงล่ะ
เอ้ยได้สองโมงแล้วต้องจัดการละ
มา
เฮ้ยลุมไปเอ็ม
เฮ้ยเฮ้ยพี่พี่พี่ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ
ลุมไปเอ็ม ลุมมันลุมมันกระทืบมัน
เอ๊ะ
เออ
เทมมี่ตายแล้วทนไม่ต้องหลุดแล้ว
โอ้ย
นะนะนะ
เฮ้ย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 
เอ้ย
นะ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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อ้าวอ้าว
ไม่ร่วงหรอก
หล่นเอา
อ๋อ
กูยังไม่ได้ทันทำเลยเลย
โอ้พี่
กูยังไม่ได้ทันทำอะไรเลย
พี่ผมต้องได้สักมงแล้วอ่ะผมต้องชนะสักตาแล้วล่ะ
มา ด่านนี้โคตรยาก
เออไม่พี่
มันมึงมาเหรอมามาต่อย
เอ๊ะ เอาก้อนก้อนไอ้ก้อนเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอ
เดินมาหลบนี่เหรอ
เอาผมเอาเอาเอา
ต่อยก็ไม่โดนทีไอ้เว้ยเลย
เอาเอาเอา
ใคร
เอ๊ะ
เราไม่ได้ไม่ได้
กระเด็นวะ
นี่
โอ้ย
นี่
backflip โอ้ย
ไม่ต้องมีอาวุธมัน
อ๋อ
เออเออเออ
มาหมัดต่อยๆกันนี่แหละ
ไปพี่ไป
เออ
ไอ้ก้อน
พี่
ของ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 
ไอ้ก้อน
ไปซะ
เออเออ
อ่า
ไม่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 
โอ้ยพี่พี่พี่โอ้ยโอ้ย backflip
จะไม่โอ้ยไม่ใช่ปืนนี้ไม่ใช่ปืนนี้
อะไรกัน
backflip backflip
เอาอะไรครับเอาคิดว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คิดว่า โอ้ยน้ำแข็งน้ำแข็งครับ
ปืนอะไรวะปืนสายฟ้า
อ๋อจ้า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 อ๋ออ๋อซอสช็อตอ่ะ
อ๋อจะจะจะเออช็อตช็อตช็อต
ไม่โดนด้วยไอ้เหี้ยโดนด้วย
อย่าง
โอ้ย
อ่ะ
นี่
โอ้ยเครื่องบินเครื่องบินเครื่องบิน
อุ้ย
ไม่เอียงไม่เอียง
ตายโอ้ย
เออไอ้
ไม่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 ฉันจะไม่ไปฉันจะไม่
อย่างแล้ว
โอ้
ไปฉันจะไม่ไป
โอ้
ไม่มีคนแอบมีคนแอบมีคนแอบ
ฉันจะไม่ตก
backflip
มีคนแอบ
back เอ้ยอย่าได้ได้ได้
มีคนแอบ
โอ้อยู่กับกุ้ง
แอบลวง
อย่ามาอยู่กับกุ้ง
เอาเว้ยเอาเว้ย
ฉันไม่ได้มงเลย
พี่มอนไม่
ไอ้กอนโอ
เอาพี่ก่อนแล้วกัน
เออ้พี่ตายแล้ว
ยไอ้กอนไอ้กอนให้กูได้ให้กูได้
ไม่
ไม่พี่ไม่
เฉิดฉายก่อนไหมกูได้เฉิดฉายก่อนไหม
ไม่เทมมี่อย่าใช้ปืน
มามาพี่มามาจากชายพี่
เทมมี่
เอ
อ๋ออ๋อ
อ
เทมมี่
อ๋อไม่ใช่ปืนนี้
ลาก่อนพี่ขอโทษแต่ผมต้องทำ
อุ้ยอุ้ย
นี่แน่
กูต้องคือความหวังของหมู่บ้าน
นี่แน่เฮ้ยโอ้
นี่แน่
เฮ้ย
หลวง
เอา
เฮ้ยผมได้ก่อนนะ
คู่
จบแล้ว
เทมชนะว่าเทมตกที่หลัง
วู
จบ้แล้วอ่ะ
เย้
โอ้อะไรวะ ถือมันดิ
เบสบัตเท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 สบัตนี่แน่
อ่ะ
ขอบคุณครับ
นี่แน่นี่แน่
ครับ